สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้เราจะมารีวิวการขอวีซ่าประเภท K1 เนาะ เป็นวีซ่าที่เราเนี่ยใช้เดินทางเข้ามาพักอาศัยอยู่ในอเมริกานะคะทุกคน ซึ่งวันนี้เราก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆได้ฟังเนาะว่าวีซ่า K1 เนี่ยมีการเขาเรียกว่าอะไร มีขั้นตอนในการสมัครยังไงบ้าง ใช้ระยะเวลาในการสมัครนานไหม หรือ ความยากง่ายในการ <laughs> สมัครยากไหมอะไรประมาณนี้ ซึ่งจริงๆมันก็ไม่ยากมากเนาะ แต่ว่ามันใช้เวลาค่อนข้างนานนะคะทุกคน แล้วก็ ปีที่เราสมัครเนี่ยเป็นปี 2019 มันก็จะมีความแตกต่างในการยื่นเอกสารที่แตกต่างไปจาก ปีอื่นๆด้วยเนาะ ก็หวังว่าจะเป็นข้อมูลที่มีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกท่านเนาะที่กำลัง เตรียมตัวหรือว่ามีแผนที่จะย้ายมาอยู่อเมริกาด้วยวีซ่าประเภทนี้นะคะ ก่อนอื่นเราไป ทำความรู้จักกันก่อนดีกว่าว่าวีซ่า K1 คืออะไร วีซ่า K1 ก็คือวีซ่าคู่หมั้นนั่นเองนะคะทุกคน ซึ่งเราและแฟนของเราที่เป็น US Citizen นะคะ มีแผนที่จะแต่งงานกันหลังจากที่ย้ายมาอยู่ที่อเมริกาภายใน 90 วันนะคะทุกคน โอเค และคุณสมบัติในการขอวีซ่าประเภทนี้ก็คือ เราและแฟนเราจะต้องเจอกันเป็นตัวจริงๆเนาะภายใน 2 ปีที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ แฟนเราจะต้องมีรายได้ที่เกินมาตรฐานที่เขากำหนดนะคะ โอเค แล้วหลังจากนั้นเราจะมาเริ่มขั้นตอนที่1เนาะว่าเราจะต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างในการสมัครวีซ่า K1 นี้นะคะ ขั้นตอนที่ 1 ก็คือเราจะต้องให้แฟนเราเนาะที่เป็น US Citizen นะคะ เตรียมเอกสารแล้วก็กรอกเอกสารนะคะ เอกสารตัวที่ 1 ก็คือ ตัว I-129F นะคะทุกคน ซึ่งเอกสารตัวนี้มันก็จะ เขาเรียกว่าอะไร มันก็จะถามเกี่ยวกับข้อมูลส่วนตัวของเราทั่วๆไปเนาะ ชื่อที่อยู่อะไรอย่างนี้ แล้วก็ เราอะจำได้ว่าเขาอะถามมีคำถามหนึ่งที่เรารู้สึกว่าแบบมันก็ค่อนข้างละเอียดเนาะ อย่างเช่นแบบประวัติการทำงาน ของเรา 5 ปีที่ผ่านมา หรือว่าที่อยู่ของเรา 5 ปีที่ผ่านมาเนาะ ซึ่งทางเราก็อยู่หลายที่ <laughs> เราก็ต้องไปนั่งนึกเนาะว่าแบบ ฉันอยู่ที่ไหนมาบ้าง ทำอะไรมาบ้างอะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นข้อมูลที่ค่อนข้างละเอียด ก็อยากให้เพื่อนๆตอบให้ได้ละเอียดที่สุดเนาะ แล้วก็ให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่เพื่อนๆจะทำได้ เพื่อที่ว่าทางเจ้าหน้าที่เขาจะได้ไม่ต้องมาขอเอกสารเพิ่มเติมอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งมันก็จะทำให้เคสเราอะช้าไปกว่าเดิมอีกเนาะ ซึ่งก็ตอบให้ละเอียดให้ได้มากที่สุดนะคะทุกคน โอเค แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นตัวที่2ก็คือพาสปอร์ตของเราแล้วก็แฟนเราเนาะทุกๆหน้านะคะ แล้วตัวที่3ก็คือใบเกิดนะคะของเราแล้วก็ของแฟนเราด้วยเนาะ แล้วตัวที่4ก็คือรูปถ่ายขนาดพาสปอร์ตนะคะ หรือ 2x2 นะคะ ตัวที่5ก็คือเช็คเงินสดเนาะเป็นค่าธรรมเนียมราคา 535 ดอลลาร์นะคะทุกคน ตัวที่6ก็คือ intent to marry letter นะคะทุกคน ตัวนี้ก็คือเอกสารที่แสดงเจตจำนงว่าเรากับแฟนเราเนาะจะแต่งงานกันภายใน 90 วันหลังจากที่เราย้ายมาอยู่ที่อเมริกาเนาะ แล้วก็เซ็นแล้วก็สแกนส่งไปให้แฟนนะคะ โอเค ตัวที่ 7 ก็คือแบบฟอร์ม I เอ้ยแบบฟอร์ม G1145 นะคะ ซึ่งเป็นแบบฟอร์มที่ถามชื่อที่อยู่อีเมลเบอร์โทรเราอะไรประมาณนี้ เพื่อที่ว่า เจ้าหน้าที่เขาจะได้แจ้งกลับมาถูกเนาะว่า เคสของเราอยู่ไหนถึงไหนแล้วอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนโอเค แล้วตัวที่เท่าไหร่แล้วเอ่ยตัวที่ 8 นะคะ ก็จะเป็นเอกสารแสดงความสัมพันธ์ของเราและแฟนเราเนาะก็จะเป็นพวกรูปถ่ายให้เราแนบไปเนาะก็จะเป็นพวกตั๋วหรือ เขาเรียกว่าอะไรตั๋วเครื่องบินบิลโรงแรมหรือว่าแบบอะไรต่างๆ ที่แบบเป็นหลักฐานแสดงยืนยันว่าแบบเราเคยเจอกันนะเราเคยมีความสัมพันธ์เรามีความสัมพันธ์กันจริงๆอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็คือให้เพื่อนๆแนบๆไปเนาะโอเค แล้วก็ตัวที่ 9 ก็จะเป็นพวกแบบเอกสารต่างๆ อย่างเช่นแบบ ถ้ามีนะคะก็คือแบบเช่นใบเปลี่ยนชื่อหรือใบหย่าอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคนตัวที่ 10 ก็คือ cover letter นะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะใน เอกสารในขั้นตอนที่ 1 ที่แฟนเราจะต้องรวบรวมแล้วก็กรอกเอกสารนะคะ พอเราได้เอกสารทุกอย่างมาเรียบร้อยกรอกเอกสารเรียบร้อยเนาะแฟนของเราจะต้องส่งไปที่ USCIS นะคะ โอเค พอเสร็จแล้วหลังจากที่เราส่งไปแล้วนะคะ ประมาณ3ถึง 7 วันประมาณนั้น ซึ่งของเราอะใช้เวลาแค่ 3 วันนะคะทุกคน เราก็จะได้ข้อความจากทางเจ้าหน้าที่เนาะ ตอบรับมาว่าแบบเคสของเราไปถึงเขาแล้วนะ ได้รับการตอบรับแล้วอะไรประมาณนั้นนะคะทุกคน โอเค แล้วหลังจากนั้น <laughs> เราจะต้องทำอะไรต่อ ซึ่งหลังจากนั้นเราก็ต้องรอค่ะทุกคนรอ แบบยาวๆเลยค่ะประมาณ 3 4 5 6 7 เดือนอะไรประมาณนี้เนาะซึ่งของเราอะรอประมาณ 3 เดือน แล้วในระหว่าง 3 เดือนนั้นอะเราควรจะทำอะไรดีคะเพื่อนๆ <laughs> ในระหว่าง 3 เดือนเนี้ยเราก็ควรจะทำอะไรดีจริงๆแล้วอะ ตอนช่วงที่เราทำ เอกสารตัวเนี้ย ตอนที่เราขอวีซ่าเนาะเราก็ไปดูพี่ๆ YouTube ท่านอื่นด้วยเนาะว่าเราควรจะทำอะไรดี ซึ่งก็เป็นข้อมูลที่มีประโยชน์มากๆเนาะก็ อันดับแรกที่เราแนะนำให้เพื่อนๆไปทำก็คือ1นะคะฉีดวัคซีนนะคะเพราะว่าวัคซีนอะมันจะมีระยะเวลาการฉีดที่ต้องห่างกันเนาะอย่างเช่นตัวเราอะไม่เคยเป็นอีสุกอีใสเราก็ต้องไปฉีดวัคซีน ป้องกันการเป็นอีสุกอีใสนะคะซึ่งวัคซีนเนี้ยมันต้องฉีด2เข็มเนาะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะก็คือเว้นระยะห่าง1เดือนเนาะหลังจากที่ไปฉีดตัวแรกอะไรอย่างเงี้ยเราเลยอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆเนาะ ไปฉีดวัคซีนเป็นอันดับแรกนะคะแล้วก็ใบที่2ก็คือใบรับรองความโสดนะคะทุกคนซึ่งใบเนี้ยมันจะเป็นใบที่เราจะต้องไปขอที่ภูมิลำเนาที่เราเกิดตามใบทะเบียนบ้านเนาะซึ่ง เราเนี่ยเกิดเพชรบูรณ์ <laughs> เราก็จะต้องนั่งรถจากกรุงเทพไปเพชรบูรณ์เพื่อที่จะขอใบรับรองความโสดนะคะทุกคนซึ่งใบเนี้ย เราก็จะต้องเตรียมบัตรประชาชนไปด้วยเนาะแล้วก็พยาน2ท่านนะคะซึ่งตอนนั้นล่ะเราเตรียม พี่ชายแล้วก็แม่ไปเนาะ ไปเป็นพยานให้เรา ซึ่งพอเราไปถึงไอ้ตรงทำเอกสารเนี่ย กับเจ้าหน้าที่เนาะเขาก็ถามแม่เรากับพี่เราเนาะว่าแบบ ยืนยันนะว่าแบบลูกสาวไม่เคยสมรสแล้วก็โสดจริงๆอะไรประมาณเนี้ยก็ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ100บาทเนาะ ตอนนี้คือฝนก็ตกอีกแล้วทุกคนคือตกเริ่มตกแรงขึ้น <laughs> หวังว่าจะไม่รำคาญนะคะ แล้วหลังจากที่เราได้ใบรับรองความโสดมาเนาะ เราควรจะทำอะไรต่อดี ของเราเนาะก็คือเราเอาใบเกิดแล้วก็ใบ อะไรอะ ใบรับรองความโสดเราอะไปแปลเป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็เอาไปรับรองที่กงสุลเนาะซึ่งราคารับรองเอกสารก็จะอยู่ที่ประมาณ เท่าไหร่อะประมาณ 40-50 บาท ซึ่ง ทางเราก็จำไม่ได้เนาะเราก็จำไม่ได้ว่ามันราคาเท่าไหร่ก็เพื่อนๆสามารถ search Google ได้นะคะว่าราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่เนาะซึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่ามันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนตัวที่4นะคะก็คือหลักฐานแสดงความสัมพันธ์ของเราและแฟนเราภายในระยะเวลา2ปีเนาะซึ่งเอกสารตัวนี้เพื่อนๆจะเริ่มทำตอนไหนก็ได้นะคะ แต่ว่าเราอะเริ่มทำตั้งแต่เนิ่นๆเพราะว่าเราไม่อยากให้มันไปหนักตอนช่วงสุดท้ายเนาะก็คือ เราก็เริ่มเก็บแบบ พวกแชทไปแคปมาอะไรอย่างเงี้ยไปปริ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เริ่มทำเนิ่นๆเนาะแต่ว่าไม่ได้ทำให้มันเสร็จเลยภายในแบบ3เดือนนะก็คือทำไปเรื่อยๆกว่าจะได้สัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มทำตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ โอเคหลังจากที่เราก็เตรียมเอกสารเอยอะไรเอยมาเวลาก็ล่วงเลยมาประมาณ3เดือนเนาะของเรา ทางเจ้าหน้าที่ USCIS เนาะเขาก็ได้ส่ง notification of action 2 มานะคะ หรือว่าNOA2 นั่นเอง เพื่อแจ้งเราว่าทางเคสของเราเนาะได้รับการ approve แล้ว ซึ่งตอนนั้นเราก็ดีใจมากๆเนาะเพราะว่ามันก็รอตั้ง3เดือนอะเนาะทุกคน แล้วหลังจากนั้นเราก็แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ไปขอใบรับรองความประพฤติเนาะ ที่สถานีตำรวจแห่งชาตินะคะ เอกสารที่เราจะต้องนำไปขอรับรองความประพฤติเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ทุกคนก็คือ 1นะคะ ทุกคนจะต้องเตรียมใบรับรองความโสดไปเนาะเป็นอันดับแรก แล้วก็ตัวที่2ก็คือพาสปอร์ตเรานะคะ ตัวที่3ก็คือบัตรประชาชนนะคะ ตัวที่4ก็คือNotification of Action 2 ก็คือตัวที่เราเพิ่งได้รับมาเนาะโอเค แล้วตัวที่5ก็คือตัวใบ intent to marry ที่เราเซ็นไปตั้งแต่แรก แล้วก็สแกนให้แฟนเนาะให้แฟนสแกนกลับมาพร้อมลายเซ็นของแฟนด้วยเนาะโอเค แล้วก็ตัวที่6ก็คือใบทะเบียนบ้านนะคะ ซึ่งราคาจะอยู่ที่ประมาณ100บาทเนาะใช้เวลา ประมาณ1เดือนในการขอ ซึ่งเราก็คิดว่าเราก็มีเวลาพอแหละกว่าจะได้สัมภาษณ์ก็คือก็ไม่ได้รีบอะไรมากนะคะ ก็ตามนั้น โอเค พอเราได้6ใบนี้มาแล้วเราก็ จะเดินทางไปที่สถานีแห่งชาติเนาะเขาเรียกไม่ใช่สถานีแห่งชาติ สถานีตำรวจแห่งชาตินะคะ ก็คือพอเราได้ 6 ใบมาเนี้ยแล้วเราก็จะเดินทางไปที่สถานีตำรวจแห่งชาติเพื่อขอใบรับรองความประพฤตินะคะ ทุกคนพอเราไปถึงเนาะเขาก็จะให้เรากรอกแบบฟอร์มอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็จะถามเราว่าแบบ สะดวกให้เรามารับเอง หรือว่าจะให้เขาอะส่งไปที่บ้านเราอะไรประมาณเนี้ยซึ่งทางเราก็สะดวกมารับเองก็เลยไปรับเองนะคะ ทุกคน ก็จะประมาณนี้เนาะในการไปขอใบรับรองความประพฤตินะคะ หลังจากที่เราได้ notification of action 2 มาเนาะ ประมาณ 15 วันของเราเนาะประมาณ 15 วัน เราก็จะได้ case number มานะคะทุกคน ซึ่ง case number เนี้ยเราสามารถเอาไปเช็ค status ของเคสเราเนาะว่าอยู่ไหนแล้วถึงไหนแล้วอะไรประมาณนี้นะคะทุกคน แล้วหลังจากนั้นประมาณ 1 เดือนเนาะของเรา ทางเจ้าหน้าที่สถานทูตเขาก็ได้ส่งอีเมลมาให้เราเนาะให้เราเตรียม ส่งเอกสาร 3 อย่างเนาะ3อย่างไปทางอีเมล เพื่อที่จะได้ วันนัดสัมภาษณ์นะคะทุกคน ซึ่งจุดเนี้ยเป็นจุดที่แตกต่างจากปีอื่น เพราะว่าปีอื่นอ่ะเขาจะให้ เพื่อนๆทุกท่านอ่ะเตรียมเอกสารทั้งหมดส่งไปทางไปรษณีย์เพื่อที่จะได้นัดสัมภาษณ์หลังจากนั้น ซึ่งของปีเนี้ยเราอ่ะจะต้องส่งเอกสารแค่ 3 อย่างเนี้ยเนาะสแกนแล้วก็ส่งไปทางอีเมลของสถานทูตเพื่อที่จะได้วันนัดสัมภาษณ์นะคะ ซึ่งเอกสารนั้นอะ มีอะไรบ้างก็คือ 1 นะคะ ก็คือ DS 2001 นะคะ DS 2001เนาะให้เราพิมพ์ออกมาแล้วก็ไปกรอก case number ชื่อที่อยู่อีเมลของเรานะคะ ตัวที่ 2 ก็คือ ใบยืนยันการสมัคร DS 160 นะคะ เพื่อนๆก็เข้าไปกรอกเนาะแล้วก็ไปจ่ายเงินที่ธนาคารกรุงศรีเนาะราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ 265 ดอลเนาะเงินไทยก็จะประมาณ 8,700 อะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งพอเราได้มาพอเราไปจ่ายตังค์มาแล้ว เราก็พิมพ์ใบยืนยันการสมัครไอตัว DS 160 มานะคะ แล้วก็ตัวที่ 3 ก็คือ ใบยืนยันการ ลงทะเบียน GSS นะคะทุกคน ซึ่งเพื่อนๆจะต้องเข้าไปกรอกข้อมูลเกี่ยวกับพาสปอร์ตเรา แล้วก็ชื่อที่อยู่อะไรประมาณนี้เนาะ เพื่อที่ว่าวันที่เราสัมภาษณ์วีซ่าผ่านเนาะ ทางเจ้าหน้าที่เขาจะได้ส่งพาสปอร์ตเรากลับมาถูกที่อะไรประมาณนี้นะคะทุกคน3ตัวเนี้ยมันใช้เวลาในการกรอกไม่นานเนาะใช้ประมาณวัน2วันแล้วก็ กรอกเสร็จแล้ว แล้วเราก็ส่งไปทางอีเมลเนาะแล้วทางเจ้าหน้าที่เขาก็จะ เขาเรียกว่าอะไรจะ ส่งอีเมลกลับมาให้เรา พร้อมกับวันนัดสัมภาษณ์นะคะ พอเราส่งไอ้ตัวนี้ไปเสร็จเนาะแล้วทางเจ้าหน้าที่เนาะเขาก็ส่ง อีเมลกลับมาให้เราพร้อมกับวันนัดสัมภาษณ์นะคะทุกคน ซึ่งเราได้2เดือนถัดไปหลังจากที่เราส่งเนาะซึ่งตอนนั้นเราก็แบบ ตกใจมากเพราะว่าไม่คิดว่ามันจะนานถึง 2 เดือนขนาดนั้นเนาะเราก็ส่ง อีเมลกลับไปหาเจ้าหน้าที่เนาะว่าขอเลื่อนวันให้มันเร็วขึ้นได้ไหมอะไรเงี้ยทางเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าแบบคิวมันก็แบบแน่นแล้วอะไรเงี้ยมันเต็มแล้ว ซึ่งแบบวันที่เร็วที่สุดก็คือวันนั้นแหละอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบโอเคก็ได้อะไรเงี้ยก็คือแบบคือตอนนั้นก็แบบแอบนอยเพราะว่าแบบคือมันตั้ง2เดือนอะไรประมาณเนี้ยซึ่งจุดเนี้ย จริงๆแล้วอะเราก็ช้าอยู่แล้วอะเพราะว่าอะไรเพราะว่า วันที่เขาส่งมาให้เราเนาะให้เราอะเตรียมเอกสารสแกนส่งไปให้เขาอะ เราก็ ไปส่งสิ้นเดือนคือเขาส่งมาตั้งแต่ต้นเดือนเราก็ไปส่งสิ้นเดือนเพราะว่าเราอะตอนนั้นน่ะเราไม่กล้าส่งเนาะเพราะว่ากลัวว่าจะได้นัดสัมภาษณ์แบบ 1-2 อาทิตย์หลังจากที่เราส่งเพราะว่าเราไปดูแบบเอกสารทางการเงินของแฟนเนาะที่เราจะต้อง เตรียมด้วยอย่างเงี้ยซึ่งตอนนั้นเรายังไม่ได้เรายังไม่มีในมือแล้วเราก็รู้สึกว่าเรายังไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง เราก็เลยยังไม่ส่งไปสักทีก็เลยไปส่งสิ้นเดือนนะคะ ก็พอได้ วันนัดสัมภาษณ์มาก็คือ2เดือนข้างหน้าตอนนั้นเราก็แบบตกใจเลยที่แบบเฮ้ยมันนานขนาดนั้นซึ่งจริงๆแล้วเราควรจะส่งไปตั้งแต่แรกๆเนาะเพราะว่าถ้ารู้ว่ามันจะนานขนาดนั้นอะเป็นจุดที่อยากจะบอกเพื่อนๆว่าก็ให้รีบส่งไปเนาะเพราะเราก็ไม่แน่ใจว่ากว่าเราจะได้สัมภาษณ์อีกนานไหมอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งโอเคพอเราได้วันนัดสัมภาษณ์มาเนาะเราจะต้องมาเตรียมเอกสารเนาะ เพื่อที่จะเอาไปยื่นวันจริงนะคะซึ่งเอกสารที่เราจะต้องไปยื่นวันจริงนะจะต้องเตรียมเป็น2ชุดนะคะก็คือชุดตัวจริงเนาะแล้วก็ชุดตัวปลอมนะคะทุกคน <laughs> ไม่ใช่นะคะก็คือชุดตัวอะไรอะ <laughs> ตัวสำเนานะคะซึ่งไอตัวเนี้ยมีอะไรบ้างนะคะเราไปดูกันเลยนะคะก็คือ1เนาะ หนังสือเดินทางทุกๆเล่มนะคะถ้ามีนะคะแล้วก็2ก็คือรูปถ่ายนะคะรูปถ่ายขนาดพาสปอร์ตค่ะแล้วก็ตัวที่3ก็คือใบยืนยันการกรอกแบบฟอร์ม DS 160นะคะทุกคนแล้วก็ใบที่4ก็คือใบยืนยันการลงทะเบียน GSS นะคะแล้วก็ใบที่5ก็คือใบเสร็จการชำระค่าธรรมเนียมการสมัครวีซ่าประเภท K1 เนาะแล้วก็ตัวที่7ก็คือเอ้ยไม่ใช่ตัวที่6เนาะก็คือ ใบเกิดของเราทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษเนาะโอเคแล้วก็ตัวที่7เนาะก็จะเป็นใบรับรองความโสดทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็ตัวที่8ก็คือหนังสือรับรองความประพฤติเนาะที่เราไปขอมานะคะแล้วก็ตัวที่เท่าไหร่แล้วตัวที่9เนาะก็จะเป็นเอกสารของคู่หมั้นเราเนาะก็คือจะมีพวก tax return 3 ปีย้อนหลังนะคะแล้วก็พวก bank statement นะคะแล้วก็ W2 แล้วก็ I34 นะทุกคนก็คืออันนั้นก็จะเป็นเอกสารของฝั่งคู่หมั้นเรานะคะแล้วก็ตัวที่11นะคะก็จะเป็น เอกสารแสดงหลักเขาเรียกว่าอะไรหลักฐานแสดงความสัมพันธ์เนาะที่เราเตรียมมาตั้งแต่แรกๆเนาะ <laughs> ซึ่งของเราอ่ะคือมีเวลาเตรียมเยอะไงเตรียมไปเตรียมมา ได้เล่มเท่านี้ทุกคนนึกว่าทำวิทยานิพนธ์จบอะไรประมาณนี้ <laughs> ซึ่งก็เราก็เตรียมเราก็คิดว่าแบบเราก็ทำให้เต็มที่เนาะทำละเอียดที่สุดก็คือทำไปทำมาก็ใหญ่ประมาณนั้นเนาะก็คือจะมีพวกแบบแชทเอยรูปภาพเอยอะไรประมาณนี้ก็จะมีแบบ ก็คือมีเยอะมากๆเนาะก็แบบว่ากลัวเขาไม่เชื่อ ว่าแบบเป็นแฟนกันจริงๆอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบเตรียมไปเยอะหน่อยอะไรประมาณนั้นเนาะแล้วก็ตัวที่12ก็คือ ผลการตรวจสุขภาพนะคะทุกคนซึ่งทุกคนจะต้องไปตรวจ ในโรงพยาบาลที่เขากำหนดเนาะผลการตรวจสุขภาพเนาะเดี๋ยวเรามาพูดกันอีกทีเนาะ ส่วนตัวที่13นะคะก็คือ แบบฟอร์ม I-129F เนาะเป็นแบบฟอร์มที่แฟนเราเขาเรียกว่าอะไร เป็นเอกสารที่แฟนเรากรอกมาตั้งแต่แรกๆตั้งแต่เริ่มสมัครวีซ่าเนาะทางสถานทูตเขาก็ส่งมาให้เราด้วยเนาะก็เตรียมอันนั้นไปด้วยนะคะแล้วก็ผลการตรวจสุขภาพทางสถานทูตเนาะเขาก็จะมีกำหนดโรงพยาบาลที่เราจะต้องไป ตรวจด้วยเนาะซึ่ง มันจะมี2ที่นะคะก็คือที่ BNH แล้วก็ ที่บำรุงราษฎร์นะคะซึ่ง BNH เนี่ยราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ 9,500 แล้วก็บำรุงราษฎร์จะอยู่ที่ 6,900 อะไรประมาณนั้นเนาะซึ่งทางเราก็ ต้องเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดนั่นก็คือ 6,900 นะคะเป็นราคาที่ถูกที่สุดเพราะว่าเราไม่มีตังค์แล้ว <laughs> เพราะว่าเราไปฉีดอะไรฉีดวัคซีนค่าสมัครวีซ่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างเยอะเนาะเราก็เลยไปตรวจที่บำรุงราษฎร์นะคะทุกคนซึ่ง การไปตรวจที่บำรุงราษฎร์เนี่ยเนาะมันก็จะต้องโทรไปจองคิวหมอด้วยเนาะเพราะว่าทางสถานทูตเขาก็จะมี list รายชื่อของหมอมาด้วยเนาะว่าเราจะต้องไปตรวจกับใครเราก็จะต้องโทรไปจองที่บำรุงราษฎร์เนาะว่าเราจะไปจองกับหมอท่านนี้หรือว่ามีท่านไหนที่สะดวกบ้างวันไหนเวลาไหนที่เราสะดวกเนาะก็โทรไปจองนะคะวันที่เราไปตรวจสุขภาพเนาะเราก็จะต้องเตรียมเอกสารไปด้วยนะคะทุกคนซึ่งเอกสารที่เราจะต้องเตรียมไปก็คือ1นะคะพาสปอร์ตของเรานะคะ ที่อันที่2ก็คือ รูปถ่ายนะคะขนาด 1.5 คูณ 2 นิ้วนะคะแล้วก็อันที่3ก็คือ อะไรอ่ะอันที่3ก็คือ วันนัดสัมภาษณ์วีซ่าของเรานะว่าเป็นวันไหนอะไรประมาณนี้ซึ่งแล้วก็ ตัวที่4ก็คือให้เพื่อนๆเตรียม เขาเรียกว่าอะไรเตรียมข้อมูลเนาะสำคัญอย่างเช่น case number ของเราเคสอะไรแล้วก็ type visa ก็คือ K1 เนาะเตรียมไปแล้วก็ ที่อยู่ที่เราจะไปอยู่ที่อเมริกาแล้วก็ที่อยู่ไทยณปัจจุบันของเราเนาะให้เราเตรียมข้อมูลให้พร้อมนะคะแล้วก็ ไปตรวจสุขภาพกันค่ะ <laughs> โอเคแล้วหลังจากนั้นประมาณ 4-5 วันเนาะเราก็จะได้ ผลการตรวจสุขภาพมานะคะทุกคนพอเราได้มาแล้วอะเรา ไม่สามารถเปิดได้เนาะก็คือเราห้ามเปิดเลยนะคะ ก็คือให้สถานทูตเปิดได้ที่เดียวนะคะ ทุกคนพอเราได้มาก็อย่าเปิดนะ <laughs> เก็บไว้ก่อนนะคะ เอาไปยื่นในวันสัมภาษณ์วันจริงเนาะโอเค พอเสร็จแล้ว ก็มาถึงวันสัมภาษณ์แล้วทุกคนเราก็จะมีความตื่นเต้นมากเนาะแล้วก็ขอแนะนำให้เพื่อนแต่งตัวให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ไปก่อนเวลา 15 นาทีเนาะแล้วก็กินข้าวกินปลาให้อิ่มท้องนะคะ เพราะว่ามันจะเป็น moment ที่ตื่นเต้นมาก ซึ่งเราอะเคยไปสัมภาษณ์ วีซ่ามาก่อนเนาะของสถานทูตอเมริกาของ Work and Travel แล้วก็วีซ่าท่องเที่ยว ซึ่ง Work and Travel อะเราผ่านแต่ว่า ไอ้วีซ่าท่องเที่ยวอะเราไม่ผ่าน ซึ่งตอนนั้นอะเราก็จะมีความตื่นเต้นเพราะว่ากลัวว่าวีซ่าเราอะจะไม่ผ่านเหมือนวีซ่าท่องเที่ยว เพราะว่าไอ้ตัววีซ่า K1 เนี่ยมันก็ใช้เงินค่อนข้างเยอะเนาะแล้วก็ใช้เวลาที่ค่อนข้างนานในการสมัคร เราก็กลัวมากกลัวว่าจะไม่ผ่านเนาะพอเข้าไปสัมภาษณ์ ซึ่งเขาก็ถามเราแค่ประมาณ 3-4-5 คำถามอะเป็นคำถามที่ไม่ยาก แต่ว่าตอนนั้นก็ตื่นเต้นมากๆเนาะ เคยเจอกันมานานแล้วหรือยังอะไรอย่างเงี้ยแบบเจอกันมานานเท่าไรแล้ว ถ้าไปอยู่นู่นจะไปอยู่รัฐอะไรอะไรประมาณเนี้ยเขาก็ถามไปเรื่อยอะไรเงี้ยประมาณ 3-4 คำถามเนาะซึ่งหลังจากนั้นเขาก็บอกว่าแบบเออวีซาของเราผ่านแล้วอะไรเงี้ยตอนนั้นเราก็แบบตื่นเต้นมากแล้วก็ดีใจมากเนาะที่เราผ่านวีซามาเพราะว่ามันก็ใช้เวลาที่ค่อนข้างนานเนาะในการขอวีซาประเภทนี้นะคะ แล้ว <coughs> หลังจากนั้นประมาณแบบ10กว่าวันเนาะทางเจ้าหน้าที่เขาก็จะส่งพาสปอร์ตกลับมาให้เรานะคะ ให้เราที่บ้านเนาะโอเค อันนี้ก็คือขั้นตอนในการ สมัครวีซ่าเนาะK1 ของเรานะคะ ซึ่งของเราอะใช้ระยะเวลาในการสมัครทั้งหมดเนาะประมาณ 8 เดือน ซึ่งเป็น 8 เดือนที่ 2 เดือนที่แบบ รอสัมภาษณ์อะไรประมาณนี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นข้อมูลที่มีประโยชน์เนาะสำหรับทุกคน ซึ่งวีซ่าประเภทเนี้ยมันก็ไม่ได้ ยากมากเนาะ <laughs> จริงๆมันก็ไม่ได้ยากแหละ แต่ว่ามันเขาเรียกว่าอะไร มันใช้ความละเอียด มันใช้ ความนานเนาะ มันใช้ความอดทนอะไรอย่างเงี้ย ก็สำหรับเพื่อนๆที่กำลังเตรียมตัวหรือว่ามี plan หรือว่ากำลังทำวีซ่าอยู่ตอนนี้จะได้รับข้อมูลที่ เป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆเนาะ โอเค ก็ถ้ามีคำถามอะไรสามารถถามมาได้ในคอมเมนต์เลยนะคะ ก็จะพยายามตอบให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะตอบได้นะคะ แล้วก็ถ้าพูดตกหล่นอะไร หรือว่ามีความผิดประการใดก็ ขอโทษเพื่อนๆด้วยเนาะ แล้วก็วันนี้ฝนตก ซึ่งจริงๆแล้วเราอะชอบแสงตอนนี้เนาะ เพราะว่าคิดว่าแบบเออมันก็แสงดี แต่ว่าฝนมันตกอะก็ ขอโทษเพื่อนๆด้วยเนาะเออก็ ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ก็หวังว่าจะได้วีซ่ากันทุกคนเนาะบ๊ายบายนะคะ เจอกันในคลิปหน้าถ้ามีนะคะ บ๊ายบายค่ะ มันก็จะมี ฝนตกค่ะทุกคน <laughs> ฝนตกอีกแล้ว ทุกคนคะ ตอนนี้ฝนตกนะคะ โอเค มันก็จะได้ยินเสียงฝนเนาะ หรือว่าเราควรจะย้ายที่ดี แต่ว่าเราเริ่มมาแล้วอะ ก็ ขอโทษทุกๆท่านด้วยนะ อาจจะมีเสียงฝน เล็กๆน้อยๆโอเค โอเค แล้ว ถึงไหนแล้ว